มีบุคลากรสวมหมวกนิรภัย 100% ค่ะโดยเฉพาะเป็นอย่างยิ่งนะคะภายในเครือข่ายความปลอดภัยตามโครงการความปลอดภัยทางถนนชุมชนนำ
เป็นตำบลที่หายากครับที่มีมหาลัยหนึ่งสองมหาลัยในเขตพื้นที่นะครับ เรามีประชากรประมาณ 39,000 ว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการที่จะดูแลความปลอดภัยท่านนายกเองก็เป็นนโยบาย นะครับที่จะทำไม่สวมหมวกกันน็อกจะทำให้ตอนเกิดอุบัติเหตุต่างๆ
ในฐานะเลขานุการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดสงขลา การใช้สื่อออนไลน์ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางถนนความคิดการป้องกันแก้ไขอุบัติเหตุในพื้นที่โดยหน่วยงานในพื้น
ร่วมในพิธีเปิดการอบรมโครงการความปลอดภัย ทางถนนชุมชนนำร่องมากนะผมก็ผ่านเป็นประจำเพราะว่าผมต้องไปหาดใหญ่บานเมืองเขารูปช้างนะครับแต่ก็ ด้วยความ
100%เป็นต้นแบบด้านความปลอดภัยทางถนนระดับนำร่องสวมหมวกนิรภัย 100% จังหวัดสงขลา 1โครงการมาตรการโครงการด่านชุมชน วิทยากรผู้สมใจนึก วิศวกรโยธาชำนาญการ
รัฐบาลนะประเทศไทยเราเนี่ย ในเรื่องของอุบัติเหตุบาลที่จัดขึ้นนะอันนี้ช่วยในการที่จะเราทราบกันนะครับว่ามีการขยายตัว อย่างรวดเร็วนะครับทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมรวมทั้งศูนย์รวมการศึกษาโรคที่เป็นโรคอันตรายที่เรารับทราบกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ร้ายกว่า โรค ครับเพราะฉะนั้น ต้องขอขอบคุณขอชื่นชมยินดีกับทางการจราจรในพื้นที่ของเทศบาลเมืองเขารูปช้างเนี่ยถือว่า
นะคะแต่ก็ยังไม่มีหน่วยงานใดที่สามารถลดเหตุจากรถ รัฐออกกฎหมายมาบังคับให้รถไม่มีบริษัทนั้นอยู่ในจังหวัดสงขลาบริษัทกลางก็จะเข้ามาดูแลแทนทุกบริษัทประกันภัยที่ไม่มีสาขาอยู่ในพื้นที่นั้นนะคะเฉพาะภาคบังคับอย่างเดียวก็คือภาคบังคับที่รถทุกคันต้องทำประกันภัยในเรื่องของพรบนะคะประเทศไทยเป็นอันดับ2ของโลกจังหวัดสงขลาเป็นแรงกิ้งที่ข้อมูลเสียชีวิตมากที่สุดเป็นอันดับ7ของประเทศ ทุกคนใช้รถ น่าเกลียด คนหนึ่งค่ะ